โอเค โอเค test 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 เอามานะครับ skip เลยแล้วกัน ภาพน่าจะขึ้นแล้วนะตอนนี้ ถ้าภาพไม่ขึ้นบอกเด้อ บ้าบอจริง ถ้าภาพไม่ขึ้นบอกกันได้นะครับ โอเคเห็นแล้วครับอ่าโอเคเมื่อกี้มันบั๊กเมื่อกี้มันบั๊กพี่พับหน้าจอบ่อยเกินไป
のはスピードです。敵の増援に包囲される前に。
อ้าวไม่กันพ็อปกันทำไม หลบได้หลบดิจิตอล ตัดเค้กไปหนึ่งที ไม่ได้กินหรอก เอาเรื่อง มาเลย ฝั่งนู้นก็เก่งได้แค่ตัวเดียวแหละจริง ไม่ได้กินหรอกเรียบร้อยจบ หลบได้หลบแบบดิจิตอลด้วยอ๋อโดนอยู่ดี ฝั่งสับมันลูกน้องมาเพลินเลย โอ้ ไปเลยเลย กัดเก่งแล้วกัน กัดเก่งเหลือเกินนะ พี่จะเล่นเกมติดตามใหม่นะครับเล่นครับแต่พี่ test ไม่ได้อ่ะมีใครได้เมลไหม พี่ test ให้ไม่ได้ดิพี่ไม่ได้เมลอ่ะ เอออยากเล่นเหมือนกัน แต่เด็นคือไม่ได้เมลดิ โอ้เจียว
ディスラプター起動。出力はちじゅっパーセント。
私の意識とリンク。
เอาโดนอะไรเนี่ยตายเลย เอา โดนอะไรวะเนี่ยตัวเย่เลย โอเครู้เรื่องรู้ละโคตรแรง เลเซอร์มาก่อน อืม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 ยิง ต้องการเอาอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยโคตรแรงเลย
わけにはいかない。
หลอย ติดกำแพงก็ยิงเลย เออไม่ได้กินหรอก อ๊อฟแรงเกินท่านี้ โอเค เอ๊ะ สุดสมมันต้องเป็นจอมยุทธ เป็นจอมยุทธแล้วมันดี เป็นจอมยุทธมันจะดีนะเรียบร้อย บอกแล้วต้องไปจับยุทธ ผมนึกว่าพี่ได้ชอบมาแล้วมันมีหลายเรื่องครับ มันมีทั้งเรื่องที่พี่ไม่ว่างมันมีทั้งเรื่องในส่วนของตัว กฎบังคับของตัว YouTube เองนะครับเออมันมีหลายเรื่องมันมีหลายเรื่อง
戦いは終わりましたのね。
คือมีหลายเรื่องอ่ะคือมันโดนห้ามนั่นห้ามนี่แล้วก็บวกเราไม่ว่างอีกเออแล้วก็บวกเกมที่เราทำมาตลอดปิดอีกเออไม่รู้ว่าจะเอาเกมไหนเป็นเกมหลักอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ที่แน่ตอนนี้ที่เล็งๆไว้ที่จะเอาเป็นเกมหลักช่องแน่ๆก็คือบีดน้องๆน่าจะเห็นแล้วว่าได้ทำในส่วนของตัวคลิปบีดไปหลายคลิปแล้วก็ยังมีดองคลิปบีดไว้บางส่วนนะครับเออ ย้ำอีกครั้งว่าดองไว้บางส่วนนะในส่วนของตัวคลิปบีดนะครับผมก็เดี๋ยวจะเอามานั่งลงให้เนาะ ก็บีดเนี่ยจะเป็นเกมหลักแน่นอนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีมูว่าเข้ามาเสริมแทรกๆด้วยนะในส่วนตัว Wuthering Waves นะครับผมเพราะว่าตอนนี้กลับมาเล่นแบบแน่นๆแล้วในส่วนของตัว Wuthering Waves เนาะ ก็จะหาเวลามาลงกันตรงนี้มากขึ้นนะครับผมก็ตอนนี้ก็ซื้ออุปกรณ์อะไรมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น ไมค์แบบตัดเสียงพกพาอะไรอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าเราจะได้ไลฟ์แบบในมือถือได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ คือเอาง่ายๆคือมีมือถือแรงเดี๋ยวมันแบบ ทำไมไม่เอามาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเออพอเรามีมือถือเรามือถือเราไหวอ่ะเออเราเอามาไลฟ์มันก็แบบน่าจะได้ คุยกับคนดูได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาให้มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ ประมาณนั้น feel มานั้น feel มานั้นอืม ตอนนี้ก็อาจจะมาไลฟ์ได้บ่อยขึ้นนะครับผมก็น่าจะใช้เป็นตัวของมือถือนั่นแหละ จะได้มีเวลาง่ายขึ้นในส่วนนี้ แล้วก็เกลือประเด็น อ่าเดี๋ยวลงแรงเลยแล้วกันนะครับผมในส่วนนี้เนาะก็ลงเป็นแรงนี้ไปเป็นปล่อยไก่ให้โลกรู้กัน มาลงแรงสักนิดนึง ภาพปรับอ่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้คือปรับภาพเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ได้ไหม ภาพปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ได้ปกติป่ะครับ ปรับเป็นไหมปรับได้ไหม ปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ได้ปกติเนาะ เดี๋ยวจะพยายามมาไลฟ์บ่อยขึ้นนะครับ <coughs> ก็จะหาโกหาเกมมานั่งไลฟ์อะไรบ่อยขึ้นมาคุยกับคนดูบ่อยขึ้นนะครับผมไม่ต้องกลัว เพราะว่าดูทรงแล้วมันราบรื่นดีนะครับ ในส่วนของการไลฟ์เนาะก็ไม่มีกระตุกเนาะเอออย่างแรกเลยที่จะถามกับคนในไลฟ์ก็คือตอนนี้ไม่มีกระตุกใช่ไหมครับแล้วก็ภาพก็เป็น เอช ดี เป็น Full เอช ดี เออภาพเป็น Full เอช ดี เห็นได้ชัดเจนเนาะเป็น หกสิบ frame rate นะครับผม อ่าทางนี้เล่นแต่ เอส ดี Eternal อ๋อเล่นแต่ เอส ดี Eternal เหรอมิฟูยุ เอส ดี Eternal อยากจะบอกว่าเอ่อเกลือตู้ก๊อตไปยังสะทกสถานไม่หายเลย <laughs> ก็อยากจะเอามาไลฟ์เหมือนกันนะ เอส ดี Eternal ก็ยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ติดเกมนี้เพราะว่า มันมี ไมตี้ไงเออมันมีไมตี้สไตล์ฟีดอลไงเพราะว่าผมอวยไมตี้สไตล์ฟีดอลมากกว่าไง แล้วก็บวกกับผมได้ดีนายดีนายเป็นตัวห้าได้ห้าดาวด้วย
剣を。
อ้าวปั๊บ โอ้ย ลุกแต่เพื่อน ลูกเตะพายุหมุนนี่ไงเออเออเอาดิเอาดิ ไฟ
何もできないと言って
อันนี้คือไอ้โหมดเนี้ยเป็นโหมดแรงนะครับก็คือถ้าเกิดเราไม่มีตัวห้าดาวเราไม่ต้องหวังเลยว่าเราจะสู้เขาได้นะครับไม่ต้องกลัว ถ้าเราไม่มีตัวห้าดาวนะไม่ต้องไปหวังหรอกว่าจะสู้เขาได้ผมมันลงเอา quest เฉยๆแหละ
そのためにあるんだ。
แต่ว่ามันจะมีโหมดที่เล่นสนุกอยู่ก็คือโหมดแต่ไม่นับของนะครับอันนี้คือโหมดมันนับ status ไงถ้าเกิดคนปลดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สบายกว่าเรานะต่อให้เล่นเก่งยังไงก็เนี่ยโดนลุมตายนะครับ โดนลุมกระทืบนะครับเออนะอยากเป็นเตอร์เท่านั้นแล้วกัน ไม่ไหวเอออ๋อโดนเลยวะทันสั้น เอา เกือบแล้วอ่ะเกือบแล้วนะ อือ ปาหลังหักก็ต้องเตะด้านคอ ไอ้นี่ไงนี่ไงหนึ่งคิวเลย อันตีดิอันตีไม่ดิ จับหัวแล้วก็ระเบิดตู้เฮ้ยเออรู้เรื่องเกือบตุ้ยเกือบตุ้ย ไปไหนอ้าโดนอะไรวะ อะไรอ่ะดิซินี่เหรอ แม่งแพ้ทางมันแยกร่างได้ครับดิซินี่ แต่ผมโอเลเซอร์แล้วกัน ขอค่าบาบาทอสหรือบัสเซ็กหน่อยปึ๊บไม่ลดเลย อ้าเพื่อนโดนยิงหลังหัก เพื่อนโดนยิงหลังหัก เรียบร้อยครับ ไอ้บทนี้ไปหวังอะไรเยอะเลยเออจริงบทนี้คือผมไม่เล่นแค่แบบทำ quest แค่นั้นแหละ ไอ้พูดตรงๆนะบทนี้ผมไม่เล่นแค่ทำ quest อะ
いいのですよ。
อย่าร้องไห้นะ
人は泣けるのです。
ก็ไม่เป็นไรนะ ดังนั้นคนจึงร้องไห้ได้อยากร้องไห้นะ แล้วใครบอกว่าอยากร้องไห้ ไปต่อครับ คุยกันเรื่อยๆนะครับผมชิวๆไปนะครับ สอบถามข้อมูลได้เนาะว่า อะไรยังไงนะครับตอนนี้ที่จะมีไลฟ์หลักๆก็จะมีกันดั้มตัวนี้เนาะเออ จะมีเป็นกันดั้มจีนตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีเดี๋ยวอนาคตจะมีตัวของบีโซเดสแนนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวของวูว่าหรือว่าพวกโคงโคงโคงไกอะไรนี่แหละนะฮะมานั่งไลฟ์เป็นทางๆไปแต่วูว่าน่าจะไลฟ์บ่อยหน่อยว่าช่วงนี้ติดมากเนาะ เหมือนเอดคนนี้จะเคยอยู่ทีมเรามาก่อนส่วนเอดคนนี้เหมือนจะเป็นศัตรูเรามาก่อน และเราเพิ่งคิวเขาได้สองตัว <laughs> มาดูกันว่ารอบนี้ผมจะสามารถคิวเขาได้หรือเปล่านะฮะ พี่เล่นเกม เจ็ด เค ไหมครับเล่นอยู่ครับผม เจ็ด เค แต่ว่าไม่ได้เล่นของไทยนะเล่นเกาหลีนะครับผม ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอามาไลฟ์ทำไม <laughs> คนไลฟ์กันเยอะละนะฮะเออ เจ็ด เค เล่นเกาหลีครับไม่ได้เล่นของไทย เดี๋ยวเราฝึกไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของตัวมือถือเดี๋ยวปรับตรงปรับแต่ง interface อะไรมันดูแบบดูล้าหน่อยนะครับดูล้ามาครับโอ้ยเลือดสี่พัน
状況を。
ไปครับอ้าหลังแอน คอก็ต้องปัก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  รังแกคนอ่อนแอลูกเตะพายุหมุน เอ้ยไม่ขวาง ผู้ที่อ่อนแออยู่นั่นน่ะ ไอ้ อย่ามาขวาง โอ้โห เดินขวางทาง
何もできないと言って何もしなかったら。
เราจะรังแกคนอ่อนแอได้ไหม status เขาน้อยกว่าเราเนี่ยเออ status คอกันดั้มเมื่อกี้คือคอกันดั้มหรือว่าเออกันดั้มเมื่อกี้นะฮะ status น้อยกว่าเรานะฮะเออ
そのためにある。
ก็มันมีโอกาสชนะสูงแล้วเพื่อนก็ลัดเราไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนลัดคอกันดั้มเราไปเรียบร้อยแล้วฮะเออ มาเดี๋ยวเราไปล้างแค้นกันบ้างนะครับในส่วนนี้อุ้ยได้สามพันเองเหรอ ถามจริง ถามจริงถามจริง เอามาสู้อย่างนี้ได้อ้าวไอเอกนี่มัน เออตาย ปั๊บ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 เรียบร้อย โอ้ย ไม่ซินี่เหรอไม่เอาไปสู้ อะไรอะไรอะไรจะทำอะไรกู ถามก่อน โอ้ โว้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  ไปเอ้ย โดนเล่นตลอดเลยอ่ะเซ็งว่ะ โอ้ เลเจนด์ เดี๋ยวโอ้โห status ลดน้อยกว่าไง เออ legend ตุ้ย เดี๋ยวดิซินี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดใหม่อีกตัวเดี๋ยวผมคิวโอเคสวย เป็นแพนซ่าไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนขอโทษ อือ ไอ้นี่เด็ก ออกมาแล้วทันซุป วาร์ปได้ครับผมวาร์ปได้ครับผมวาร์ปได้ครับผม วาร์ปครับผม คันซ่อมหมดคันซ่อมอีกรอบนึงนี่ไงเออวาร์ปได้ครับวาร์ปได้วาร์ปได้คิวดิจบไหมจบไหมจบไม่จบจบไม่จบจบไปอ้า โดนอะไรวะ มองไม่ทัน โดน เมื่อกี้โดนอะไรวะโดนมองไม่ทัน พี่โดนยูทูบห้ามอะไรอยู่ไหมไม่โดนแล้วครับตอนนี้ไม่โดนแล้ว เพิ่งปลดเดินแล้วเนี่ย
暗いって
เพิ่งปลดเดินก่อนเนี่ยเพิ่งปลดเดินก่อน
いいのですよ。だから人は負けるのですから。
เพิ่งปลดไปเดินก่อนเอง โดนแล้ว เมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้ มันเร็วมากเลยแสงสีเขียว ยิงโดนยิงโดนท้ายคอท้ายทอย เหมือนที่แสงสีเขียวยิงโดนท้ายทอยเมื่อกี้เออ ไปก่อน ตอนนี้ผมน่าจะชนะล่ะ บอกเลยว่าตอนนี้ผมชนะแน่นอนนะท่านผู้ชม เพราะว่าคู่ต่อสู้ผมเนี่ย มันคือบอทยังไงล่ะ ผมชนะแน่นอน เกมเห็นใจเราส่งบอทมาให้เรากระทืบ เห็นใจเราส่งบอทมาให้เราผู้ยี่ผู้ยำเลย
攻め込みの前に出て、少しでも有利な状況を。
ไป อะไรอะไรอะไรมันคืออะไรเออมันคืออะไรอะไร คืออะไร เออ อีเตอร์ไปยุ่ง สวย อะไรเราอะไรเรากัดไปสักแค่ไหนเชียวเออ ลายเด้งเลยนะเนี่ย สะบัดผมด้วยแฟชั่น ไม่อะไรด้วยคิด อะไร นี่นี่นี่จะกัดได้สักแค่ไหน ต้องใช้ กระบวนท่าพิเศษนะครับดาบกำมะนา ปาบให้หัวแตกนะครับ แล้วก็สะบัดผมปุ๊บดึงขึ้นมา ตัวมันเก่งมากเลยนะดีนายบอกเอ้า เอาเซไคคุง เซไคคุงเหรอเจอฟีนิกซ์เข้าไปสิ เอาอะไรละน้องน้อง ตามด้วยลูกเตะพายุหมุนเข้าไปปึ๊บเรียบร้อย เอเปียนอีเปียนอีเปียนอีเปียน หมัดหมัดทะลวงหมัดทะลวงหมัดทะลวงลูกเตะพายุหมุนซ้ำอีกทีนึงเรียบร้อยชนะบอกแล้วผมชนะแน่นอนนะเกมบอท เนี่ย เอ็ม วี พี ซะด้วยเก่งเหลือเกิน กับบอทเนี่ย
戦いは終わりましたのね。
โอ้ค่าหกใจศูนย์เนี่ยทำไปได้ <laughs> เก่งเหลือเกินเก่งกับบอทนะ เรียบร้อยครับผ่านเรียบร้อยละ ใจเย็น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 ใครว่ากัน เหมือนจะ re-rank แล้วนะวันนี้เออ วันนี้เหมือนจะ re-season นะครับผมแป๊บนึงนะจดหมาย ว้าว re-season นี้ด้วย ได้หนึ่งพันแต้มแล้วก็เจ็ดร้อยเพชร เอ่อเพชรพอไหมอยากฝึกกาชาครับ ใช้หนึ่งพันแปดสิบปั๊บให้ ไม่พอขาดติ๊งหนึ่ง ขาดติ๊งหนึ่ง แป๊บนึง พออยู่แหละ เอาละมา แล้วเรามันเป็นคนไม่ยอมใคร ในเวลาสุ่มกาชากันแล้ว เอาตัวอะไรดีวะทุกคน การันตีแล้ว เอาใครดี เอาไมตี้ไปปลดดาวหรือว่าผมอยากจะเอาตัวอื่นมานั่งเล่นดีวะ แล้วเป็นนะ ผมจะปลดดาวไมตี้หรือว่าผมเอาตัวอื่นมาเล่นดี เพราะว่าตอนนี้ไมตี้ฟรีดอมไมตี้สไตล์ฟรีดอมผมกำลังจะขึ้นสี่ดาวนะครับตอนนี้เนาะ นี่ไมตี้ตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณสามดาวสี่สามดาวสามขีดนะครับ ไมตี้ตอนนี้ได้สามดาวสามขีดเนาะ เอาไงดีวะ เอาไงดีนะ เอาไมตี้ได้แหละรักเดียวใจเดียวไป ออกก่อนออกก่อนได้ไหมออกก่อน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 ได้ไหม โอ้โหการันตีเลยเหรอ น่าเกลียดว่ะการันตีเลยท่านผู้ชม แล้วการันตีครับโอ้น่าเกลียดมาก สุดซอยโอ้โห สุดซอยครับท่านผู้ชม น่าจะพลังห้าพันแล้วล่ะ ไมตี้ผม ไมตี้น่าจะพลังห้าพันได้ โอ้เกือบสี่ดาวแล้วขาดสิบเศษเอง
モビルスーツが強化されましたわ。
ขาดสิบเศษเองอะ พลังห้าพันแล้วนะตอนนี้เออเลือดก็ห้าพัน พลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนคนขับเหรอ คนขับผมค้างอีกยี่สิบเศษ เยอะอยู่เนี่ย คนขับค้างเยอะอยู่อ่าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเล่นตัวนี้ก่อนตาหนึ่งให้มันชนะ ตอนนี้ขุดผมเอามา โอเคซีก๊อก โอ้เย่มา เทสไลท์นะครับวันนี้ test live เฉยๆนะทุกคนว่ามัน ลื่นไหมเออกระตุกไหม ในส่วนตัวคิดว่าไลฟ์ในมือถืออ่ะมันมันมันใช้อินเทอร์เน็ตน้อยกว่าตัวของ พี ซี ไง เราคิดว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องตัวของไลฟ์กระตุกหรือว่าไลฟ์หมุนนะฮะเออ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องไลฟ์หมุนนะฮะเพราะว่ามันมันมันลื่นกว่านะครับ เอทูอยู่ทีมเราฝั่งนู้นมีเป็น Cosmo เอ็กซ์ ทรี กับตัวของ Rising Freedom นะครับผม ก็ แจมจะดับแจมว้าวนะครับผม <laughs> หน้าบัตรนาวเดี๋ยวโดนใจนะฮะโอเคลุยกันเลย
争いを終わらせるには戦うしか道はない。
攻め込まれる前に出て、少しでも有利に。
เกิดสามพันด้วย เอาฟรีดอม
これではこちらも不用意に動けない。
ปล่อยฟรีดอมมาได้เลย แลกกัน เป็นการแลกที่ไม่คุ้มค่าเลยกูโดนคนเดียว
おとなしくやられるつもりはない。
กูโดนคนเดียวแหละ อืม อืมโดนไปดิ สวย ทำดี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 ทำต่อไป ทำดีทำดีทำดีอ้า ไม่ดีเลยยิง เกมนี้มันยิงกันเองได้นะทุกคน ก็อันตรายนิดนึงนะฮะ ระเบิดเป็นโกโก้คันโอ้โหไปโดนกลางอากาศเลย
動きがもうこれ以上は持たないのか。
โดนลุมกระตื้บว่ะ
どんな手を使おうと勝利を我が関節を狙う。
เรียบร้อยแตกครับ โอ้ยแยกร่างทันแยกร่างทันโอ้ยเกือบไม่ทัน เฮ้ย อ๋อเพื่อนเราเป็นแต่เป็นโอเอลเหรอสวย โอ้ยไม่ทันซ้ำโอ้โหเฮ้ย
しない。
ทันซ้ำมั้ง ทันซ้ำ อ้าวโดนอะไร จะหลบไปหนึ่งตรงมันยิงแม่ง แม่งเดี๋ยวมันโอนด้วยไหม โดน โดนเออนั่นแหละตุย เอาไปอีกหนึ่งที แอสเทอร์ แต่ โอ้โหแม่งปาดมาเป็น แม่งปาดมาเป็นขนมเค้กเลยอ่ะนิสัยไม่ดีมาก คนนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ น่าเกลียดว่ะ แม่งปาดมาเป็นขนมเลยอ่ะเอาบ้างดิ
私も望んで
เอาบ้างเอาบ้าง
ことを。
ปาดมันขนม โดนดิครับโดนดิครับโดนดิโดนดิ อย่าคิดว่าทำได้คนเดียวดิอย่าคิดว่าทำได้คนเดียวสิ อย่าคิดว่าทำได้คนเดียวสิครับ อ๋อมันเลยไปด้านนู้นได้เนาะในส่วนของแชทโอเค
戦いは終わりましたね。
ว้าวชนะ ก็ชนะครับ โอ้โหได้แต้มเพลินๆฟินฟินแล้วกัน เป็นแต้มที่แบบฟินมากฟินเวอร์นะฮะ รายเดือนละสองวันโอ้ตายแล้ว <laughs> รายเดือนละสองวันแล้วท่านผู้ชม <laughs> ต้องลงอีกรอบ